สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็มาตลาดนัดโคกระบือดอนเตยนะคะ อันนี้เพิ่นเอาควายมาลงสระ มีสระพร้อมนะคะ มีสระแล้วก็มีสวนยาง สวนยาง แล้วก็มีสระให้ควายลงพร้อมพุ้นนะ แช่พร้อม โอ้ มันกินน้ำอาบน้ำพร้อมพอดี โอ้ ลงแช่แล้วบ่อยากขึ้นแล้วติ อาบน้ำแล้วมีแฮงแล้วนี่ ควายนายฮ้อยหลิวเอามาแต่วานนี่ซั่น อันนี้เจ้าของตลาดเพิ่นเว้าได้ว่า มีควายเด้อครับเด้อครับ วันศุกร์เจอกันอยู่ดอนเตยพุ้นน่ะ ควายนายฮ้อยหลิวเพิ่นเอาลงมาไว้พุ้นน่ะ รถเพิ่นยางรั่วบ่หรือว่าหยัง รถยางรั่ว บ่ได้เอาควายมาลงตลาดก่อนซั่น นี่เพิ่นเอามากินน้ำแล้วก็เอามาลงแช่น้ำ มีสระน้ำพร้อม ตลาดดอนเตย กินน้ำ เอามากินน้ำพร้อมพอดี มีสวนยาง มีสระ แล้วก็มีเพิ่นเลี้ยงเป็ดพร้อมเด้อ แล้วก็ตลาดก็ทุกวันศุกร์ค่ะ ที่ดอนเตยนะคะ อยู่ตำบลดอนเตย อำเภอนาทม จังหวัดนครพนม ไปแล้ว ไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว มาเป็นฝูงเลย เพราะว่าเอาส่งเอามาแต่คอกเดียวกัน ย่างนำกัน ย่างนำก้นกันลุดๆๆอยู่ นี่ ย่างนำก้นกันลุดๆอยู่พอดี นี่ เอาขึ้น ขึ้น ขึ้นมา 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 ไปเลย ไปเลย ไป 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 อันนี้ให้ชมบรรยากาศรอบๆตลาดก่อนนะคะ ท่านผู้ชม